วันนี้วันที่ 2 นะครับ พฤศจิกา 2014 อันนี้แอร์ฮิทชินะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านนันทวันศรีนครินทร์นะครับ มากลับบ้านเลยนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูเครื่องนี้ติดตั้งถูกไหม มาดู อันเนี้ย โอเคท่อนี้เห็นไหม ก็ไม่มีตัววัด ตัวเกจเพื่อใส่ ไม่มีวาล์วเพื่อใส่เกจเห็นไหมข้างล่าง ตรงนี้เห็นไหม แสดงว่าตัวนี้แผงคอยอยู่ข้างในนะครับ แผงคอยอยู่ข้างในแล้วอยู่ในแผงคอยร้อนแล้วนะครับแคปคิวอ่ะ ทีนี้เขาติดตั้งถูกแล้วเห็นไหม เนี่ยออกมาก็คือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ อันนี้คือเข้าคอยเย็นแล้ว นะครับ อันนี้ pressure ลดแล้วนะครับเห็นไหมตรงนี้ มีฉนวนหุ้มอยู่อันนี้ถูกแล้ว อันนี้คือข้างบนคือท่อ suction ท่อ suction นะครับนี่ อันนี้ไว้ วัด pressure ตอนเติมน้ำยานะครับ สำหรับเครื่องนี้ติดตั้งถูกแล้ว เอาจากท่อนี้ปั๊บ นี่ไง มีห้อยละไม่ใช่มีหุ้มละ มีหุ้มโฟมฉนวน นะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ <coughs> อันนี้ถูกต้องนะครับนี่ไงถ้าตัวฝั่งนี้ชัดๆถูกต้องเลยครับ มีหุ้มเลยนะครับแต่เครื่องนู้นน่ะไม่ถูกต้องนะครับ เครื่องนู้นไม่ถูกต้องนะครับ เครื่องนู้นไม่ถูกต้องนะครับเห็นไหม เห็นเลยสองท่อ หุ้มหมดนะครับ สองท่อหุ้มหมดนะครับ หุ้มหมด แต่ฉนวนตรงนี้น่าจะเสื่อมสภาพเราดูแล้วมันเย็นอะ ดูแล้วมันเย็น
หลับแล้วเมื่อกี้หลับแล้ว
นะครับ
แต่ก็นอนกับพี่ยากหน่อย
นะครับ อันนี้หุ้มไหมถูกต้องแล้วครับ โอเค